ครับเพื่อนๆทาง YouTube และก็ Facebook ก็ตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้สำหรับว่าน วันนี้ก็ส่ง ให้สมาชิก2ชุดนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสงขลาและก็พัทลุงนะครับส่งไปทางใต้วันนี้เราส่งไปที่ สายเขาอ้อนะครับ ศิษย์สำนัก เขาอ้อทางจังหวัดพัทลุงนะครับเพราะว่าว่านมันไม่มีทุกชนิดครับอย่างเช่นว่านไก่ดำต้นนี้นะครับ ไก่ดำต้นนี้ ก็ไม่มีนะครับบางสถานที่ก็ไม่มี ว่านพระตะบะ ก็ไม่มีนะครับหายาก แต่ถ้าเป็นว่าน พระยาเทครัวตัวนี้ทางใต้มีนะครับมี ทางใต้ ก็มีเยอะนะครับ สำหรับ ว่าน ต้นนี้ก็คือว่านขันหมากเศรษฐีนะครับนี่ดอกของมันเราจะส่ง ไปให้5ต้นนะครับวันนี้ว่านขันหมากเศรษฐี เพื่อนก็รอรับได้เลยนะครับวันนี้เราส่ง วันนี้วันเสาร์ก็วันจันทร์ก็คงจะถึงนะครับเพื่อนรอรับได้เลย ส่วนว่าน ขุนแผนสะกดทัพนะครับทางใต้ก็มีเยอะนะครับสำหรับ ว่านขุนแผนสะกดทัพ ก็เป็นว่าน เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพันเป็นว่านยาปราบพิษ หลายชนิดนะครับสำหรับขุนแผนสะกดทัพ ต้นนี้ก็เป็นว่านนะครับเราแถมไปให้นะครับต้นนี้เป็นว่านพระยาไก่เถื่อน ต้นนี้จะ หลังแดงเหมือนว่านไก่แดงนะครับเหมือนแดงเหมือนกัน แต่ต้นนี้มันใบต้นมันแก่แล้วนะครับ มันจึงจะเขียวเหมือนกันกับว่านไก่ดำนะมันแก่ขึ้นมามันก็จะเป็นสีเขียว ว่านพระยาไก่ป่าพระยาไก่เถื่อนนะครับก็เป็น ว่านเมตตามหานิยมสุดยอดอีกต้นหนึ่ง ที่ ชนิดเดียวกับว่านพระยาไก่ไก่แดงไก่ดำนะครับก็ชนิดเดียวกันไก่ป่าไก่เถื่อนไก่แดง ก็เป็นเวทว่านเมตตามหาเสน่ห์ ส่วนว่าน พระยาเทครัวนะครับก็ใช้ รักษาโรคฝีทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ลับหรือในที่แจ้งผมก็บอกไปหลายคลิปนะครับ ใช้ มา ตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็ผสมกับ น้ำปูนใส หรือว่าน้ำซาวข้าวนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำปูนใสนี่ยิ่งดีนะครับ พาไปโปะ ปะไว้ที่มันเป็นแผลฝีแล้วก็ ผูกไว้ ตอนเช้าขึ้นมามันจะหายเลยนะครับมันจะหายเลยสำหรับฝีที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ ท่านเป็นในร่มผ้าหรือว่าเป็นในที่ลับก็ รักษาอย่างวิเศษยอดเยี่ยมนะครับว่านพระยาเทครัว รักษาโรคฝี พกติดตัวก็เป็นเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือว่านพญาเทครัว แล้วก็ยังใช้ผูกคุณพยนต์ด้วยนะครับนี่คือพระยาเทครัว สำหรับเพื่อนๆก็รอรับกันได้เลยนะครับวันนี้ นี่ขันหมากเศรษฐี เราเพ็กกล่องไว้ให้ แล้วก็ต้นนี้เป็นว่านพระตะบะนะครับว่านพระตะบะก็กับ ไล่พูดวิญญาณร้ายสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้ออกจากสถานที่พูดผีปีศาจวิญญาณร้ายปลายบกปลายน้ำปลายอากาศนะครับ ขับไล่สิ่งที่ไม่ดี ไม่เข้ามาใกล้บริเวณคนที่พกว่านพระตะบะติดตัวนะครับ พูดผีปีศาจวิญญาณร้ายทุกชนิดเห็น มันต้องตะหนีตะลืดปืดปึงไปหมดนะครับเพราะว่ามันกลัว ฤทธิ์ของว่านพระตะบะนะครับนี่คือว่านกินผีนะครับ ผีกลัวที่สุดทุกชนิดไม่ว่ามันจะมีชื่อเสียงใดก็ตามผี เข้าไปในป่า เข้าไปในที่โป่งที่อาถรรพ์ที่ต่างๆนะครับพกว่านพระตะบะ พูดผีวิญญาณร้าย ไม่กล้ามารบกวนนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมลุงสมชายสัมพันธ์ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับเรามีคลิปอะไรท่านก็จะได้รับชมกัน ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ 0862785391 ทุกคลิปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ส่งทั่วประเทศทุกว่าน ที่ สั่งบูชากันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ